สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาชมที่ดินนะครับที่อยู่ใกล้กับ แหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับตรงนี้คือคลองชลประทานนะครับเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชนแถวนี้เลยนะครับเราอยู่ที่ไหนครับพี่ขวัญตอนนี้
เราอยู่กันที่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเรานี่เองค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ในเขตนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วอ่ะชาวบ้านจะทำอาชีพของการเกษตรนะคะ
ครับ
ปลูกข้าวเป็นหลักเลยนะคะ
อืม
บางคนก็ทำสวนทำไร่ทำนานะคะเพราะฉะนั้นนะคะน้ำถือเป็นหัวใจหลักของการเกษตรเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับตรงเลียบคลองชลประทานจะมีถนนสองเส้นตรงนั้นจะเป็นถนนเส้นลาดยางนะครับฝั่งนู้นฝั่งของเราเนี่ยจะเป็นถนนที่เป็นเส้น ลูกรังอยู่ตรงไปนิดนึงก็คืออย่างที่พี่ขวัญบอกคือใกล้กับ
ถึงของ
CJ กับเซเว่นละครับผมอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับตรงนั้นก็จะเป็นจุดผ่านอนาคตตรงนี้อนาคตข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะขยายเป็นถนนลาดยางแน่ๆอยู่แล้วล่ะในอนาคตครับผม
ใช่ ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม ที่พี่ก็มั่นใจเหมือนกันนะคะก็คือว่ารัศมีของถนนน่ะตั้งแต่รัศมีของคลองที่ตรงที่เรายืนนะคะไปจนถึงหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
รัศมีเนี่ยกว้างถึงประมาณ50 เมตรได้เลยอ่ะ
อืมครับผมข้างๆเนี่ยที่เป็นกองดินอันเนี้ยเป็นของชลประทาน
ใช่เขาขุดลอกคลองเนี่ยค่ะขึ้นมาปรับปรุงนะคะแล้วเขาก็จะเอามากรองไว้ตรงนี้
ครับในช่วงนั้น ครับ ใช่เพื่อในอนาคตข้างหน้าเอาไปใช้พัฒนาในส่วนอื่นๆใช่ไหมครับทีเนี้ยพอวันหนึ่งที่เขามีแผนพัฒนาเนี่ยก็จะนำดินตรงเนี้ยออกไปครับตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆ
ใช่ ใช่ ใช่
อนาคตจะเป็นที่โล่งกว้างอย่างที่บอกครับก็คือแปลงของเราเนี่ยตอนเนี้ย มันจะอยู่ติดกับคลองชลประทานเนาะตามรัศมีของมันจริงๆเนี่ยครับจากตรงที่เป็นทางลูกรังเนี่ย เข้าไปเนี่ยประมาณเกือบ50 เมตรเลยเนาะกว่าจะถึงแปลงที่ดินของเราข้างหน้านี้นะ
ใช่ค่ะก็คือตรงนี้เลยนะคะให้เห็นเลยนะคะจนถึงโน่นนะคะ
ครับ ทั้งหมดที่เดินอยู่เนี่ยอันนี้คือรัศมีของคลองหมดเลยนะครับ
ใช่เนี่ยคือรัศมีของคลองกับถนน
ใช่ก็จะกว้างมากใช่ครับ
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะอันนี้
อนาคตนี่คือตรงเนี้ยใช้ประโยชน์ได้เยอะนะจะทำถ้าทำถนนก็คือถนนกว้างมากนะครับ
กว้างมากแล้วก็คือข้อดีของการที่ว่าเราอยู่ติดคลองก็คือเราจะมีน้ำใช้ตลอดเลยค่ะ
กว้างมากครับผม ครับ ใช่ใช่อย่างแปลงข้างๆครับพี่ขวัญตรงเนี้ยอันนี้เขาก็ขุดบ่อนะก็
ค่ะ
ดึงน้ำจากในคลองครับขึ้นดูดน้ำขึ้นมาเพื่อจะมาพักไว้ในบ่อน้ำและใช้ในการเกษตรเหมือนกันครับผมอันนี้ก็มีเพื่อนบ้าน
ใช่ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงปลา
ครับ อืมใช่ฮะ
นะคะแล้วก็ทำการเกษตรเป็นส่วนเล็กๆนะคะเขาก็ทำตรงนี้ค่ะเขาดูดน้ำจากในคลองเนี่ยค่ะเข้าไป
ครับครับ ใช่ครับแล้วก็ที่เห็นนะครับข้างๆแปลงเราเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเหมือนกันเนาะ
ใช่ประมาณ 3-4 หลังคาเรือนนะ
อันนี้ที่เห็นนะครับแล้วก็ขับตรงไปข้างหน้าอีกก็มีอีกนะครับเป็นเพื่อนเป็นชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านดั้งเดิมด้วย
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นชาวบ้านมาอยู่ใหม่นะคะเป็นคนประมาณในกรุงเทพนะคะเขาก็มาอยู่กันตรงนี้ค่ะ
ครับผม อ่า อ่าครับผม หลายหลังคาเรือนแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นแปลงเกษตรหมดเลยครับทำเกษตรแบบไม่ใหญ่มากเป็นเกษตรแบบพอเพียงครับผมแล้วก็ที่เห็นนี่เลยข้างหน้า
ทำการเกษตร ใช่ แล้วก็ ไหนคะ
ไฟฟ้า
โอเค
มาถึงหน้าแปลงเราแล้ว อันนี้คือมุมแปลงเรานะ ไฟฟ้านี่ที่เห็นนะครับ
สาธารณูปโภคต้องครบค่ะก็คือไฟฟ้าประปานะคะมาแน่นอน
ใช่ไฟฟ้า ครับ ถึงหน้าแปลงเราแล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดก็คือถนนเนี่ยเขา ถมดินเพิ่ม
ใช่ปรับถมเพิ่มเห็นไหมคะกว้างมากเลยค่ะแล้วมันจะเป็นทางเข้า
ครับผม กว้างใช่ครับจริงๆรถสองคันสวนกันก็ยังสบายเลยนะ
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็เปิดโอ้โหกว้างมาก
ครับผม
นะคะแล้วก็นี่ค่ะหน้าแปลงที่ดินของเราเริ่มตั้งแต่เสาไฟฟ้า
ครับ
อันนี้เลย
ครับ
นะคะยาวโอ้โหยาวมากแปลงนี้นะคะหน้ากว้างมากๆกว้างถึง200เมตรนะ
ครับ ครับ
น้องเจไม่ธรรมดา
อืม
ล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาก็สามารถที่จะทำการปลูกบ้านได้นะคะ
ตอนนี้ก็ข้างหน้ามีประตูสไลด์ไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
สามารถใช้ได้เลย ครับผม
นี่นะคะเป็นประตูสไลด์
ครับ เราเข้าไปดูในแปลงกัน แปลงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านเนาะเป็นสวนเกษตร ตอนนี้เขาปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็ที่เห็นข้างหลังเนี่ยตามในกล้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าจะมีบ้านเรือนของผู้คนเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านนั้นอีกนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าลักษณะของ
ครับ
ในชุมชนนี้ค่ะเป็นลักษณะคือเหมือนกับใยแมงมุมเลยนะคะก็จะมีถนนนะคะเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยเนี่ยค่ะตัดแล้วก็ตามพวกนี้ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนอยู่เป็นระยะเลยนะคะ
ครับ ครับ สามารถวนออกหากันได้ตลอดอยู่แล้วครับผมมองว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าไอ้ด้วยความที่หน้ามันกว้างครับ มันสามารถจัดสรรพื้นที่ในการปลูกสร้างบ้านหรือทำสวนเกษตรเนี่ยได้ง่ายครับผม
ก็สามารถปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าใครที่ชอบเลี้ยงปลาสามารถที่จะขุดบ่อเลี้ยงปลาได้เลยแถม
อืม
ที่มันกว้างขนาดนี้สามารถที่จะแบ่งกันได้อีกต่างหากนะคะโดยที่ถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยค่ะก็กว้างมากๆเลย
ใช่ ใช่ แล้วสำหรับแปลงนี้นะครับพี่ขวัญเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ มีหน้ากว้างเนี่ยติดกับถนนสาธารณะที่เป็นเส้นเลียบคลองชลครับ กว้างถึง 200 เมตรครับผม
ความลึกของแปลงนี้นะคะก็คือ23
ครับ
เมตรนะคะ
อืม
แปลงนี้ค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือหันหน้านะคะก็ไปทางทิศตะวันออกนะคะแต่ว่าเฉียงใต้นิดๆก็มีขนาดเนื้อที่2ไร่พอดีเป๊ะเลยค่ะ
ครับ ครับ
โดยที่ราคานะคะอยู่ที่ไร่ละ 550,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะด้านข้างของเราเนี่ยค่ะคือเขาทำการเกษตรแล้วก็คือฝั่งนี้เขาจะนิยมคือปลูกอ้อยนะคะแล้วก็ทำพวกพืช สวนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทางฝั่งคลองชลที่ถัดไปทางฝั่งนู้นนะคะเขาก็จะนิยมปลูกข้าวนะคะเพราะว่ามีน้ำได้ตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ปลูกข้าวได้หลายรอบด้วยนะคะ
จากที่พูดมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าพื้นที่ฝั่งเนี้ยที่ทำสวนเกษตรทำพืชไร่เนี่ยแสดงว่าพื้นที่มันต้องสูงกว่าฝั่งที่ทำพื้นที่นาอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยสูงกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องของระบบน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราสามารถดึงน้ำจากคลองชลเนี่ยมาใช้ได้ตลอดในเส้นของเราในพื้นที่การเกษตรของเราอยู่แล้ว
นะคะสำหรับที่นี่นะคะถือว่าอุดมสมบูรณ์ทางด้านของดินก็ถือว่าดีนะคะน้ำก็ถือว่าดีนะคะระยะทางการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะเพราะว่าจาก
ที่ ครับ ครับ
แยกวัดไผ่สามเกาะนะคะที่มี CJ มีเซเว่นมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะอยู่ห่างจากเราเนี่ยประมาณ1กิโลเมตรนะคะ
ครับ
ส่วน โรงเรียนอบต.
หรือว่าอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะก็ห่างจากเราเนี่ยค่ะเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเดินทางไปบ้านโป่งนะคะซึ่ง
ครับ
ก็เดินทางเพียงแค่ 20 กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าตัวเมืองราชบุรีนะคะจะไปโรบินสันไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะก็อีกประมาณสัก 33 กิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
กรุงเทพเนี่ยค่ะห่างจากเราเนี่ยแค่ประมาณ 94 กิโลเมตรนะคะเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบาย
ครับผม ครับ
นะคะตลอดระยะทางเนี่ยค่ะก็เป็นถนนสายหลักทั้งหมดเลยนะคะ
ก็สำหรับใครนะครับที่มองหา ที่ดินที่ใกล้กับแหล่งน้ำทำการเกษตรได้แล้วก็อยู่ในโซนของ พื้นที่ชุมชนใกล้กับความสะดวกสบายอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้แปลงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะพี่ขวัญนะ
สำหรับพี่นะมองว่าที่ตรงนี้หนึ่งได้ความเงียบสงบนะคะแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวมีลมพัดโฟลตลอดนะคะด้านหน้าก็มีน้ำนะคะซึ่งทำการเกษตรเหมาะสำหรับคนที่แบบถามเราว่าอยากเลี้ยงปลาบอกได้เลยนะคะที่แปลงนี้เหมาะเลยนะคะที่คุณจะขุดบ่อแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาให้แบบน้ำเนี่ยค่ะเต็มบ่อแล้วก็
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เขาเรียกว่าชมวิวอะค่ะหรือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแปลงเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากทำการเกษตรแบบนี้แล้วก็ถือว่าว้าวมากๆเลยสำหรับรัศมีของคลองมาถึงถนน
อ่า ครับผม ครับ ครับ
ตั้งแต่เห็นมาพี่มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยกว้างมากๆนะคะแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันกว้างจริงๆไหมก็นัดเราเข้ามาดูได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับ
ถ้าใครที่สนใจครับผม
ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ของเราเลยนะคะก็คือของคุณณัชนนท์ก่อนเลยค่ะ 092-263-5563 หรือเบอร์ของทีมงานนะคะที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนะคะหรือว่าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสแกน QR code นะคะที่น้องเขาขึ้นเอาไว้นะคะเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะคะกันพลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้นะคะเราก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผม